สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ย เรามองว่าเส้นเบรกน่าจะแกว่งตัวออกข้างนะคะ ก็อาจจะอิงทางบวกได้เบาๆวันนี้สำหรับกรอบมองที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนะคะ ก็คิดว่าภาพรวมน่าจะเป็นไปตาม เซนติเมนต์ ของภูมิภาคของตลาดต่างประเทศนะคะ ที่จะเริ่มเห็นการฟื้นตัวได้บ้างบางส่วนนะคะ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ มีแรงเหวี่ยงเรื่องของการปรับฐานลงมาพอสมควรนะคะ ด้วยหลายเหตุผล แต่ตอนนี้เนี่ยก็มองว่าประเด็นหลักของนักลงทุนเนี่ยคงจับจ้องไปที่การฟื้นตัว ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่าแม้แต่ทางฝั่งยุโรปที่เริ่มมีการเปิดเมืองกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าข่าวในเชิงบวกแบบนี้เนี่ยมันมาพร้อมๆกับความกลัวในอีกด้านหนึ่งนะคะ ความกังวลใจของนักลงทุนที่มีต่อการควบคุมเข้มนโยบายทางด้านการเงินที่จะต้องตามมานะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยทางอังกฤษก็เป็นเจ้าแรกๆที่ประกาศเรื่องของจะปรับลดปริมาณ คิว อี นะคะ แล้วก็ สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดเนี่ยก็เริ่มมีการส่งสัญญาณว่าจะเริ่มหันกลับมาจับตาดูตรงนี้เหมือนกันทำให้มีความกังวลเข้ามา เพราะฉะนั้นเรายังมองว่าปัจจัยตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้อาจจะทำให้เกิดแรงขายสลับเข้ามาเป็นระยะในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมีความผันผวนมากอยู่พอสมควรนะคะ เย็นนี้นะคะก็ให้รอฟังถ้อยแถลงของประธาน อี ซี บี นะคะ คริสเตียนลากาดนะคะ ก็ทุกคนคงจับจ้องอยู่เรื่องของแนวโน้ม หรือว่านโยบายในการคุมเข้มตัวมาตรการนะคะ หลังจากภาพของการควบคุมสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้น ส่งผลให้มีการเปิดเมืองในหลายๆประเทศมากขึ้นนะคะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักที่นักลงทุนจะจับตามองกันนะคะ ซึ่งลากาดจะพูดในช่วงประมาณ สี่โมงเย็นบ้านเรานะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่น่าจับตาต่อไป ส่วนภายในประเทศของเราเองต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูดีขึ้นมากนะคะ ยังคงทรงๆตัว แต่ว่าตลาดเนี่ยตอบรับข่าวในเชิงลบต่างๆเนี่ยไปมากพอสมควรแล้ว ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติม ที่รุนแรงมากๆในตอนนี้คิดว่าตลาดรับข่าว ในเชิงลบตรงนี้ไปพอสมควร พร้อมๆกับการที่มีความหวังในเชิงบวกในเรื่องของ ตัววัคซีนที่ยังคงเป็นความหวังที่จะเข้ามาในเดือนหน้า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในหลายๆส่วนในหลายๆภาค พื้นที่เนี่ยก็พยายามที่จะ ดูมาตรการในการเร่งฉีดตัววัคซีนอย่างล่าสุดที่ออกมาของทางกทมเองเนี่ยก็มีการตั้งเป้าที่ชัดเจนว่าจะพยายามมีการ ฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดก็คือต้องต้องเมื่อวัคซีนมานะคะพอได้มากพอได้ของมาแล้วเนี่ยจะต้องเร่งฉีดออกไปให้มากสุด แล้วก็จะมีกำหนดว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยน่าจะต้องเอ่อเกิดขึ้นในกรุงเทพภายในสองเดือนข้างหน้านะคะ เป้าการฉีดเนี่ย สามถึงห้าหมื่น รายต่อวันนะคะ แล้วก็จะให้ฉีดใน ร้านสะดวกซื้อต่างๆก็คือจะมีการกำหนดจุดให้มันง่ายขึ้นเข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้นตรงนี้นะคะก็คงต้องรอจับตานะคะเพราะว่าตามสถิติในต่างประเทศเนี่ยคือถ้าวัคซีนมาเริ่มฉีดเข็มแรกไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนกว่าที่จะเริ่มเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อลดน้อยลงนะคะก็ถือว่าเป็นความหวังที่รออยู่แล้วนะคะแล้วก็คงต้องรอต่อไปนะคะสำหรับในเรื่องของ การควบคุมสถานการณ์โควิดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามองภาพรวมของปัจจัยเนี่ยไม่ได้ดูว่าจะมี downside risk เยอะมากนะคะจากสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะของโควิดในประเทศนะคะถ้าถ้าเรายังมีความหวังในเชิงบวกอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเรามองว่าภาพใหญ่เนี่ย SET Index น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างใหญ่ๆนะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะคะถึงไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยยังคงติด upside อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย การ trading เนี่ยเรายังมองเป็น selective trading ขึ้นขายลงซื้อในกรอบเป็นหลักนะคะถ้าในระยะสั้นเนี่ยเรามองธีมเด่นที่ดูน่าสนใจนะคะอย่างเช่นธีมที่อิงกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นของภาครัฐทั้งการบริโภคแล้วก็การลงทุนนะคะอย่างช่วงหลายวันที่ผ่านมาเราก็เห็นนะคะว่ากลุ่มรับเหมาเอ่อแล้วก็ตัววัสดุก่อสร้างนี่ก็วิ่งขึ้นตามๆกันมานะคะก็ช่วงนี้เราก็เอ่อมาคัดหุ้นเด่นกันนะคะว่าขึ้นไปแล้วเนี่ย first tier second tier มีอะไรที่ยังเหลือดูน่าสนใจนะคะในการเอ่อเข้ามาเก็งกำไรในช่วงนี้ได้บ้างนะคะแล้วก็ประกอบกับราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะที่ทรงตัวทางด้านอ่อนค่าลงมานะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นบวกกับตัวรับเหมาวัสดุก่อสร้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อีกธีมนึงที่น่าสนใจก็คือหุ้นที่ประกาศงบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่ง คิว ยังมองเห็น outlook ใน สอง คิว ที่หรือ second half ที่ดูดีต่อเนื่องนะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่น่าสนใจนะคะหุ้นสองตัวที่เราเลือกวันนี้สอดคล้องกันนะคะตัวแรกเลยเป็นตัว Unique นะคะก็ถือว่าเป็นตัวรับเหมาขนาดกลางขนาดเล็กลงมานะคะก็น่าจะยังคงอิงกับข่าวเรื่องของงานประมูลนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะตอนนี้เนี่ยที่รออยู่ข้างหน้าก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะคะ ที่จะมีการประมูลรถไฟทางคู่นะคะอีกเส้นหนึ่งนะคะบ้านไผ่ มุกดาหารนะคะกำหนด e-auction วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะช่วงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะคะซึ่งมองว่าเป็นโครงการที่ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นผู้รับเหมาขนาดกลางนะคะรวมไปถึงยูนิคเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสในการเข้าร่วมประมูลมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าก็ยังเล่นบนข่าวนี้ได้ต่อนะคะเลือกยูนิคเข้ามาสำหรับการเทรดนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัว WICE นะคะก็เรามอง ในแง่ของ สอง คิว เนี่ยแนวโน้มน่าจะยังคงดีต่อเนื่องนะคะคือถ้ามองภาพใหญ่เรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวนะคะจะช่วยให้การส่งออกของเราดีขึ้นนะคะ sector ที่มีการฟื้นตัวได้เด่นๆหลักๆเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือ auto นะคะยานยนต์ซึ่งก็น่าจะทำให้ปริมาณงานของตัว WICE เนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะคะเพราะว่าเราก็เห็นว่า สสคเนี่ยมีการปรับปริมาณการส่งออกของไทยนะคะขึ้นเป็นบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็นำเข้าบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวกลุ่มยานยนต์เองเนี่ยเท่าที่ track ดูเนี่ยยอดส่งออกดีขึ้นนะคะก็สี่มันหกสี่เนี่ยบวกไป สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมองเห็นว่างานของ WICE เนี่ยน่าจะมีเข้ามามากขึ้นในด้านของเอ่อการขนส่งที่ล้อไปตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะเพราะตอนนี้เห็นสหรัฐจีนก็ฟื้นตัวกันชัดเจนนะคะค่าระวางการขนส่งทั้งทางเรือและทางอากาศเนี่ยก็น่าจะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงไปจนถึงสิ้นปีนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะคะแล้วก็พื้นที่ระวางทางอากาศนะคะเพราะฉะนั้นก็มองเห็นว่าน่าจะยังคงดีต่อเนื่องไปนะคะก็เลือกเข้ามาสำหรับตัว WICE เป็นตัวที่สองนะคะ สำหรับ pick ตัว Technical Pick วันนี้สามตัวนะคะเราเลือกตัว K-Bank นะคะ Land House แล้วก็ตัว อาร์ บี เอฟ ค่ะ
เอ่อสำหรับรายหุ้นตัวแรกก็คือ Index Living Mall ไอ เอ็ม แอล นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Conference Call เมื่อวานนี้ ก็มีการสรุปกำไรของไตรมาสแรก ก็ถือว่าโตได้ค่อนข้างดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โตขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q เอ่อถึงแม้รายได้เนี่ยจะลดลง สามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ จากเรื่องเศรษฐกิจที่อ่อนตัวจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ gross margin gross profit margin ในไตรมาสแรกเนี่ยได้รับผลกระทบจากต้นทุน particle board ที่ใช้ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่สูงขึ้น แล้วก็มีการทำ clearance sales พยายาม ลดพวก slow moving inventory ออกไปนะคะ ก็เลยทำให้ margin เนี่ย drop ลง อย่างไรก็ตามมีความพยายามลดค่าใช้จ่ายได้ดี ส่งผลให้ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็เลยทำให้ยังมีกำไรได้นะคะ จากการพูดคุยกับผู้บริหารไตรมาสสองเนี่ยก็ยังเจอต้นทุน particle board อยู่นะคะ Same store sales growth ในไตรมาสแรกอยู่ที่ลบ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาด สอง คิว เนี่ยกลับมาเป็นบวกได้จาก low base แต่ gross profit margin เนี่ยยังกระทบจากต้นทุน particle board ซึ่งในไตรมาสสองเนี่ยปรับขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ particle board เนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์นะคะ ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ของ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยคิดเป็นประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย โดยที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการผลิตเองนะคะ ก็ต้องใช้ particle board ในการผลิต ซึ่งบริษัทเขาหวังว่าจะสามารถส่งผ่านการ ส่ง ต่อผ่านการขึ้นราคาสินค้าได้ แล้วก็การบริหารการจัดการทำให้ผลกระทบเนี่ยไม่มากนักนะคะ ในแง่ของเอ่อ กลยุทธ์การดำเนินธุรกิจก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะมีความพยายามเพิ่มยอดขายโดยการที่จะเน้นเน้นสินค้าพวกเครื่องนอน แล้วก็การทำ cross category selling นะคะ การขายผ่านตัวแทนใหม่ๆ โดยเฉพาะในต่างจังหวัด การขยายฐานลูกค้าผ่านความร่วมมือเอ่อ กับพันธมิตร โดยที่มีการทำแล้วกับบุญถาวรกับ เอส ซี จี นะคะ แล้วนอกจากนั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายก็จะมีการประหยัดค่าใช้จ่าย เช่นการปรับปรุง supply chain ทั้งระบบติดตั้ง Solar Rooftop นะคะ รวมถึงการลดสินค้าคงคลังและภาระหนี้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยทำให้ทั้งรายได้โตและรายจ่ายลดลง ทำให้กำไรขยายตัวได้นะคะ ราคาหุ้นก็ในปีนี้ก็ปรับขึ้นมาพอควรนะคะ แต่ ราคาพื้นฐานของเราที่ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ไม่เหลือ upside แล้วนะคะ เราก็ปรับคำแนะนำลงมาเป็นถือนะคะ
ค่ะ ต่อที่ อี พี จี นะคะ ก็เอ่อ Company Preview รายงานเอ่อคาดการณ์งบนะคะ ก็คาดการณ์ สี่ คิว หกสี่ นะคะ สิ้นสุดมีนา หกสี่ นะคะ จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ ก็เติบโต แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ แต่หากไม่นับรวมผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนและเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า จากทางด้านประเทศออสเตรเลียนะคะ กำไรปกติจะคาดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบแปด ล้านนะคะ เติบโต เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ จากฐานที่ต่ำนะคะใน สี่ คิว หกสาม นะคะ โดยมีแรงหนุนบวกนะคะ จากสามธุรกิจหลักที่สดใสนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Aeroflex Aeroclass หรือ อี พี พี นะคะ ผลักดันรายได้จากยอดขายเนี่ยเติบคาดเติบโตนะคะ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ ส่วน gross margin ก็คาดจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดีขึ้นจาก สี่ คิว หกสาม ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทรงตัวเท่ากับไตรมาสก่อนนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ภาพรวมกำไรสุทธิเนี่ยทั้งปีนะคะ ก็ดีกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้าที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ล้านนะคะ เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านนะคะ เติบโต ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็คาดเติบโตต่อในปี หกห้า นะคะ อีก เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ จากแนวโน้มกำไร สี่ คิว หกสี่ ที่คาดสดใสนะคะ แล้วก็เป็นฐานสำหรับการเติบโตในปี หกห้า นะคะ โดยเฉพาะ Aeroflex นะคะ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ บวกกับมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ Aeroclass นะคะ รับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ฟื้นตัว บวกกับผลดำเนินงานของ ที เจ เอ็ม นะคะ คาดจะพลิกกลับมามีกำไรได้เป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีนะคะ ทางฝ่ายก็ปรับราคาพื้นฐานปี หกห้า ขึ้นนะคะ เป็น สิบสี่จุด สองศูนย์ บาทนะคะ จากเดิม สิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะคะ พร้อมทั้งปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะคะ จากเดิมทยอยซื้อค่ะ
ค่ะสำหรับตัว ซี เอส จี นะคะในไตรมาสสองนี้ก็คาดจะมีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับโควิดเพิ่มขึ้นนะคะจากไตรมาสหนึ่งที่รับรู้เข้ามาหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะเนื่องจากว่าตรวจให้บริการเอ่อผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นนะคะเฉลี่ยนะคะในช่วงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะขั้นต่ำวันละ หนึ่งจุดห้า พันรายนะคะโดยแม้ว่าปัจจุบันจะแผ่วลงบ้างนะคะแต่ยังอยู่ที่ประมาณวันละห้าร้อยรายเป็นขั้นต่ำนะคะแล้วก็รายได้จากการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลก็มีจำนวนเตียงรองรับไว้อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าเตียงนะคะเฉพาะผู้ป่วยโควิด ตัวอัตราค่าใช้บริการเกือบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางนี้ก็มีปิดตัว ซี เอช จี ห้า นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด ห้าสิบ เตียงนะคะ ไว้คอยให้บริการหรือรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมีรายได้ของตัว Hospital ที่ร่วมกับผู้ประกอบการโรงแรมนะคะจำนวน หนึ่งจุดหก พันเตียงนะคะ ก็อัตราใช้บริการอยู่ปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ประมาณ หกร้อย กว่าเตียงนะคะ แล้วก็มีรายได้จาก เอ เอส คิว ที่ร่วมกับจำนวนโรงแรมอีก แปด แห่งนะคะ รวมไปถึงรายได้รับจ้างบริหารโรงพยาบาลเมืองพัทยาเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งในไตรมาสหนึ่งรับรู้เข้ามายังไม่เต็มที่นะคะ โดยทำให้ในไตรมาสนี้คาดจะรับรู้เข้ามาอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็จะเริ่มรับรู้รายได้ของคนไข้ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลสิรินธรตรงลาดกระบังเข้ามาครั้งแรกด้วยนะคะ ตั้งแต่ เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะ เฉลี่ยประมาณเดือนละ สิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งมองว่าจะหนุนตัวรายได้โรงพยาบาลแล้วก็ margin ดีขึ้นนะคะ ทำให้ผลประกอบการไตรมาสสองคาดกำไรจะฟื้นตัวดีขึ้นมาก year on year นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้น Q on Q นะคะ โดยทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรทั้งปีขึ้นนะคะ เป็นเติบโตที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวรายได้ค่ารักษาเติบโตสูงที่ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ปรับราคาพื้นฐานนะคะ ขึ้นเป็น สามบาทเจ็ดสิบแปด นะคะ แนะนำทยอยซื้อค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัว ไวส์ นะครับ ก็เมื่อวานก็มีประชุมนักวิเคราะห์นะครับ ภาพรวมๆเนี่ยก็ถือว่าอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวหนุนการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ หลังจากที่ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีการปรับเศรษฐกิจโลกนะครับ ให้ จี ดี พี เนี่ยขึ้นมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ จากประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทั้งสหรัฐแล้วก็จีนที่มีการฟื้นตัวนะครับ และบ้านเราเองนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้มีการปรับลดเป้า จี ดี พี ของไทยลงนะครับแต่กลับปรับเพิ่มนะครับการเติบโตของการส่งออกและนำเข้าเนี่ยเพิ่มเป็นบวก สิบเอ็ด แล้วก็บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ความต้องการขนส่งนะครับ นำเข้าส่งออกนะครับของบ้านเราก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับประกอบกับการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็พื้นที่ค่าระวางทางอากาศนะครับเนื่องจาก ไฟล์บินเนี่ยยังคงมีน้อยนะฮะทำให้ค่า freight นะฮะทั้งทางเรือแล้วก็ทางอากาศเนี่ยจะยังคงสูงต่อเนื่องนะครับไปจนกระทั่งถึงปลายปีนะครับอันนี้ก็จะช่วยหนุนการเติบโตของรายได้นะครับ สำหรับในไตรมาสสองก็ยังมีมุมมองที่ดีนะครับจากปัจจัยข้างต้นที่เราได้บอกไปสักครู่นี้นะครับประกอบกับกลุ่มลูกค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังมีการเติบโตต่อเนื่องนะครับกลุ่มยานยนต์เนี่ยฟื้นตัวได้ดีนะครับโดยในสี่เดือนแรกนะยอดส่งออกรถยนต์ของไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วในเดือนเมษาเองปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้การขนส่งนะครับมีแนวโน้มที่ดีแล้วก็เขาตัวเขาเองก็ยังมีการเพิ่มเพิ่มตู้คอนเทนเนอร์นะครับกว่าร้อยตู้ในการขนส่งข้ามพรมแดนนะฮะทำให้เที่ยววิ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ความต้องการขนส่งข้ามพรมแดนก็ยังคงสูงนะครับแล้วก็จะเพิ่มบริการ แอล ที แอล นะครับคือบริการแบบไม่เต็มตู้ซึ่งมีอัตรา margin ที่สูงถึง สามสิบถึ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มากขึ้นนะครับโดยจะให้มีได้ทุกวันนะครับและจากความจากไตรมาสหนึ่งที่โตสูงนะครับก็ได้สอบถามผู้บริหารไปถึงแนวโน้มในไตรมาสสองนะครับว่ามีโอกาสที่จะ drop ลง Q on Q หรือไม่นะครับทางผู้บริหารก็ยังคงมีมุมมองว่ามองว่าจะไม่ drop Q on Q นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คาดว่ากำไรในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับเรายังคงคาดการณ์นะครับกำไรของตัวไว้นะครับอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะฮะหรือเติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาพื้นฐานก็ยังคงมองไว้เหมือนเดิมก็คือ สี่จุดสี่ศูนย์ บาทนะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะฮะสำหรับตัว ไวส์ นะครับ
ค่ะ มาดูในส่วนของตัวทองคำนะคะ ราคาทองคำเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะดีดตัวยังค่อนข้างจำกัดนะคะ ยังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะคะ แนวต้าน แล้วก็เช้านี้เนี่ยย่อตัวลงมาแถวระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าส่วนหนึ่งก็คงมาจากการที่ตัวตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมาได้นะคะ ก็ทำให้เม็ดเงินส่วนหนึ่งอาจจะโยกกลับไปเก็งกำไรในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าตรงนี้ก็น่าจะยังเป็นความผันผวนที่อาจจะทำให้ ราคาทองคำเองเนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะกลับมาเป็นแรงหนุนได้ถ้าหากเห็นในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยมีการพักตัวลงมาอีกรอบนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยเรามองในเรื่องของตัวแรงหนุนนะคะ ที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ในขาขึ้นอยู่ก็คือเรื่องของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยดอลลาร์อินเด็กซ์ ก็อ่อนค่าลงมานะคะ อีกครั้งต่ำกว่าระดับ เก้าสิบ จุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยลงไป test ระดับประมาณ แปดสิบเก้าจุดแปดเจ็ด นะคะ แล้วก็เรามองว่ามีโอกาสที่จะลงไปใกล้โลเดิมนะคะ ฐานแถวๆ แปดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะคะ ของปีนี้ก็ตรงนี้ยังน่าจะช่วยหนุนในส่วนของราคาทองคำแล้วก็จำกัดในเรื่องของการพักตัวลงมานะคะ พร้อมกับในส่วนของบอนด์ยิลด์สิบปีของสหรัฐเองนะคะ ที่ย่อตัวลงมาด้วยนะคะ นอกจากนี้เองในส่วนของ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ นะคะ เมื่อวานนี้กลับมาเพิ่มการถือครองทองคำขึ้น ห้าจุดแปดสอง ตันนะคะ ก็ ดูเหมือนยังส่งสัญญาณที่ค่อนข้างเป็นบวกนะคะ ในเรื่องของเม็ดเงินที่ไหล เข้าไปในส่วนของตัวทองคำนะคะ ถ้ามาดูในแง่ของปัจจัยเรื่องของเฟดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะ มีแรงกดดันกับทิศทางของตัวสินทรัพย์ต่างๆ รวมถึงในส่วนของทองคำเนี่ย ดูมีแนวโน้มที่จะผ่อนคลายลงนะคะ หลังจากที่ตอบรับในเรื่องของเฟดว่าเตรียมจะหารือกันเพื่อจะปรับลดในเรื่องของ คิว อี ถ้าเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย เร็วกว่าที่คาดนะคะ ตรงนี้เองเลยมองว่าราคาทองคำก็ยังมีปัจจัยบวกในแง่ของตัวดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่านะคะแม้ว่าอาจจะมีปัจจัยลบอยู่บ้างในเรื่องของตัวประเด็นเกี่ยวกับเฟดแล้วก็การฟื้นตัวของ ตัวสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆนะคะรวมถึงในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคนะคะอย่างเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ ที่มีการ ย่อตัวเริ่มเริ่มย่อตัวลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังให้น้ำหนักกับ แนวโน้มหลักนะคะที่ยังเป็นทางขึ้นอยู่ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะยังแกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์เช่นเดียวกับเมื่อวานนะคะโดยมองกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ยังมีตัวเลข ที่ต้องจับตาดู อย่างตัว existing home sale นะคะยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐในคืนนี้คาดการณ์ว่าจะออกมาสดใสนะคะแล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยจะมีแถลงการของประธาน อี ซี บี หรือนางคริสเตียนลาการ์ดนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องจับตาดู ในแง่ของมุมมองเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายทางการเงินในระยะถัดไปนะคะเพราะว่าก็น่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินยูโรแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่โดยรวมเนี่ย คิดว่าน่าจะยังแกว่งตัวไซด์เวย์แล้วก็จับตาประเด็นที่กล่าวไปนะคะว่าจะทำให้ ราคาเนี่ยมีการแกว่งตัว มากขึ้นกว่ากรอบที่เราให้ไว้หรือเปล่าแต่ว่าถ้ายังแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เนี่ยเราก็ยังแนะนำให้เก็งกำไรนะคะ โดย ให้ trading ขึ้นขายลงซื้อ จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง ตามไปก่อนนะคะโดยมองกรอบเทรดวันนี้ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำวันนี้ค่ะ